ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ถูกคู่ถูกเวลาแชมป์ชนแชมป์บังตอพอหลักบุญได้เวลาป้องแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีราชดำเนินกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีอ้อมน้อยแฟนมวยชอบใครในศึก RWS โดยบูมเด็กเซียนได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าวันนี้ที่รอคอยชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยราชดำเนินขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเจอกับบังตอพอหลักบุญวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ขอบคุณโอกาสครับผมก็มีดีเหมือนกันซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเผยสำหรับสไตล์ของน้องนาบิวไม่ได้มีแค่เข่าอย่างเดียวเขามีหมัดขวาที่แม่นมีแข้งที่ดีเหมือนกันเดินได้ถอยเป็นผมคิดมาตลอดว่าจะไปสู้กับน้องเขาในรูปแบบไหนผมก็ซ้อมและแก้เกมในจุดนี้ไปครับอยู่ที่ในวันนั้นผมจะชกออกมาอย่างไรและผมก็ต้องคอยอ่านเกมของน้องเขาด้วยน้องเขามีดีผมก็มีดีเหมือนกันเอาเป็นว่าเราไปวัดกันบนเวทีแล้วกันครับแฟนมวยห้ามพลาดซุปเปอร์เล็กปะทะนาบิวในศึกวันลุมพินี ยี่สิบสอง วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ข่าวเศร้าวงการมวย RIP เปาป้อม วัชรินทร์ รัชนิพนธ์หรือที่แฟนมวยรู้จักกันในนามเปาป้อม กรรมการคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้ตัดสินในรายการวันแชมเปี้ยนชิพและวันลุมพินี ตัดสินใจปิดชีพตัวเองในที่พักย่านบางกะปิเมื่อวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา โดยตำรวจเข้าตรวจพื้นที่พบคราบรอยกระสุนที่บริเวณขมับและไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและคนสนิทของเปาป้อม ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน